เอ๊ะพูดสิคะ
สวัสดีค่ะ มุกกนกวันนะคะ วันนี้ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะแล้ววันนี้ก็คือว่างก็จะพาทุกคน เดินทางไปดูหาดชลาทัศน์ที่สงขลากันค่ะว่าจะเงียบเหงาขนาดไหน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปครับ
โอเค ไปกันค่ะ แล้วกดปิดตรงไหนพี่ เมื่อก่อนรถแน่นกว่านี้นะ ตอนนี้แบบเงียบมาก
ดูเรามัน
โอเค ค่ะเราก็กำลังจะขึ้นสะพานเชื่อมระหว่างทางไปสงขลากันนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้กดถ่าย
เอา
โอเค โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ แบบ ทะเลสวยขึ้นจริงๆ ดูสะอาด นี่ค่ะ ก็ยังมีคนมานั่งอยู่บ้างนะคะ รถก็มีพลุกพล่านอยู่บ้าง อาหารข้างทาง
ทะเลสวยจริงๆว่ะ สีมันใช่เลยเนาะ
ใช่สีมันใช่
อ๋อ
โอ้โห
ไม่รู้ในกล้องจะเห็นเป็นอย่างไร
แต่แปลกนิดนึงที่สงขลามันเขาไม่นิยมใส่บิกินี่มา เล่นน้ำกันเนาะ
เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะใส่บิกินี่มาสงขลากัน
วันพีชไหวไหมคะ
คือมีเฉพาะท่อนบนกับท่อนล่างไงวันพีชไง เดี๋ยวกล้องแตกนะบอก
โอ้ น้ำทะเลสวย
นี่ดูกิจการปิดหมดเลยนะพวกนี้ผับบาร์ต่างๆ
ใช่ ดูกิจการนะคะ กิจการปิดหมดเลย พ่อค้าแม่ขายแย่เลยอย่างนี้ นี่ค่ะร้าน อันนี้เป็น Coffee Beach
จะมาสงขลาบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ แต่ช่วงหลังมาบ่อยนะมาแบบเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่ไมอามี่เนี่ยค่ะ
อืมมาเล่นสเก็ตเหรอ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตรงนี้ค่ะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไมอามี่สงขลานะคะ ไหนเอ่ย นี่นะคะ มันเป็นลาน
ไมอามี่ตรงนี้ไมอามี่โอเคไป
นี่ไมอามี่ โอเค ตรงนี้มันเป็นลานจอดรถนะคะ แถวไมไมอามี่สงขลานี่แหละ เออ โอเค โอเค นะคะ เป็นช่วงเย็นๆจะมีคนที่เล่นพวกบอร์ดเซิร์ฟสเก็ต
กี่กี่โมงได้คะ
อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสี่โมงเขาก็เริ่มมากันแล้วนะคะ
อืม
อ่า สี่โมงจนถึงที่นี่รู้สึกว่าจะเล่นได้ถึงหกโมงครึ่งนะคะ ช่วงโควิด ก็จะมีตำรวจมาไล่แล้วค่ะ ก็ ก็มาเล่นกันได้นะคะ สถานที่พื้น snap มัน แล้วก็ใครที่เล่นก็น่าจะรู้ศัพท์คำว่า snap เนาะ snap มันพื้นดีค่ะ นี่ค่ะเรา วนมาตรงวงเวียนแล้วนะคะ
อ๋อวันนี้เธอก็ไปใช่ไหมตอนสี่โมง
ใช่ค่ะ นัดกับเพื่อนไว้สี่โมง
กลับ กลับกี่โมง
กลับค่ำๆค่ะ จนกว่าจะล็อกดาวน์เลย
อ๋อก็คือทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสองทุ่ม
โอ้น้ำสวยขึ้นจริง ค่ะเราอยู่กันที่หาดชลาทัศน์วันนี้มุกก็ได้มาถึงหาดชลาทัศน์สงขลาแล้วนะคะ ก็ โอเคเลยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลย นี่นี่ค่ะ
อินดี้มากเลย
โอ้
มากเลย
โอ้เราเจออะไรแล้วค่ะ เจอน้องหมา นอนอาบแดด โอ้โห ชอบอะแป๊บนึงนะแบบชอบมาก น้องน่ารัก น้องน่ารัก นี่ค่ะ น้องมาอาบน้ำทะเลแล้วอาบแดดอ่ะ โอ้โห อิจฉาน้องหมามากนาทีนี้อ่ะ เออ อากาศดีแล้วก็ทะเลใสขึ้นด้วยนะ ใสขึ้นจริงๆ โอเค ชอบ ไม่เอาจริงๆมุกเป็นคนสงขลาก็จริงนะคะ แต่ก็แบบไม่ได้มาตรงในส่วนของทะเลบ่อยมากนะคะ เคยมาก็เมื่อนานแล้วหาดมันไม่ได้สวยใสแล้วก็สะอาดขนาดนี้ แต่ว่ารอบนี้มาคือหาดดูสวยดูใสขึ้นจริงๆ โอเคเพื่อ เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ นอกจากเรามานั่งชมวิวกันสบายๆแล้วเรามาบริหารหน้าท้องกันหน่อยค่ะ การออกกำลังกาย การบริหารร่างกายนะคะ จะออกตรงไหนก็ได้ ไปเที่ยวก็สามารถ work out ได้เช่นกันนะคะ อันนี้มีโขดหินนะคะ มือแตะข้างหลังมาบริหารหน้าท้องกันค่ะ ยกเข่าบีบตัวเข้าหาเข่านะคะ อ่าทำไปเลย เซตหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ครั้งก็ได้ค่ะ สามถึงสี่ เซตเนาะ อืม โอเค โอเค สำหรับท่าต่อไปนะคะก็ push up ค่ะ มือไว้บนโขดหินก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีโขดหินวางราบได้เลยค่ะ แล้วก็ ทำตัวขนานลำขนานกับพื้น อืมกดตัวลงดันขึ้น อ่า ไปเลย จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ถ้าใครไม่ไหวก็ใช้เข่าค้ำไว้กับพื้นก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็กดลำตัวมาดันขึ้นอย่างนี้ โอเค ไปกันเลยค่ะ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซต สามถึงสี่ เซตนะคะ จึ๊ดจึ๊ด ไป เออ เหนื่อย เหนื่อย โอเค สำหรับท่าต่อไปนะคะ ก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อขาแล้วก็ก้นนะคะ ก็คือ run เอง เท้าข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้า อีกข้างหนึ่งวางไว้บนโขดหินหรือที่สูงกว่า หรือถ้าไม่มีก็เป็นพื้นที่ราบก็ได้นะคะ ย่อลงมา สะเอว อ่า ย่อลงมาตรงๆนะคะ ฉาก เหยียบให้เต็มฝ่าเท้า ดันขึ้นมาตรงๆ อย่างนี้ ไปกันค่ะ เราจะก้นสวย ขาเราต้องเฟิร์ม ไร้เซลลูไลท์ โอเค ก็สลับข้างกันนะคะ ข้าง สิบห้า ครั้ง เมื่อกี้ซ้าย อันนี้เดี๋ยวก็ขวานำมาข้างหน้าต่อนะคะ ไป หนึ่ง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เซตค่ะ เราจะมาคลายกล้ามเนื้อด้วยการไหนว่าว <laughs> นี่ นี่ ปล่อยให้สูงๆ ปล่อยเชือกสูงๆไปเลย แล้วอีกอย่างนะคะ การ วิ่ง เล่นว่าวบนหาดทราย ใช้พลังงานเยอะ เหมือนมีแรงต้าน สนุก สนุก <laughs> เหมือนเด็กเลยอ่ะ ถูกใจ ถูกใจ ไปไหนกันต่อดีเอ่ย เราจะไปไหนกันต่อดีคะ ลองไปดูที่สนามเด็กเล่นไหมคะ
ได้ปะ
ไป กลัวเหมือนกันนะเนี่ย มันจะลงไปไหมพี่
ไม่รู้
สำหรับวันนี้นะคะแบบสนุกมากนะคะที่ได้มาเที่ยวหาดชลาทัศน์ในช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะคะ เพราะว่า ด้วยบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเงียบเนาะมีความเป็นส่วนตัวมันทำให้เราคือได้พักผ่อนจริงๆจังๆนะคะ แล้วก็ วันนี้ได้ มา work out ออกกำลังกาย แล้วก็ได้เห็น น้องหมา เล่นน้ำ อาบแดดนะคะนะคะ แล้วก็ บรรยากาศแดดออกกำลังดีนะคะ ไม่ได้ร้อนมากขนาดที่จะแสบผิว ก็ ทุกอย่าง perfect ค่ะ มุกชอบนะ มุกชอบบรรยากาศแบบนี้มัน คนไม่พลุกพล่าน ปกติหาดชลาทัศน์ที่สงขลาเนี่ยค่ะ คนเยอะตลอดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ถามว่ามีคนไหมก็มีบ้าง เป็น ปะปาย แต่ก็ไม่ได้เงียบจนทำให้เราเหงานะ อย่างเงี้ยก็ลองมาดูนะคะที่หาดชลาทัศน์ รับรอง